การนี้นะครับเรียกว่าวันเชงเม้งนะครับผมนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนเรียกผมเรียกถูกหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5:28 นะครับผมนะ ทุกคน ก็ จะประมาณนี้นะครับนะงั้นเดี๋ยวเราจะไปถึงหน้างานเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเราผมค่อยถ่ายคลิปอีกทีนึงนะทุกคนนะเจอกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ถึงกันแล้วนะครับคนนะโอเคนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ หน้าหลุมศพเลยดีกว่านะทุกคนนะโอเคตอนนี้แม่ผมก็เดินเดินผ่านแล้วเมื่อกี้นะทุกคนนะ ไว้เดี๋ยวเราเจอที่สุสานเลยดีกว่าทุกคนเจอกัน นี่นะผมทุกคนจะเห็นว่ามันจะแบบมีหลายๆหลุมเลยนะทุกคนเห็นปะ
ในตอนนี้นะครับก็จะมี แผ่น เขาเรียกว่านะแผ่นกระดาษสีนะครับ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตให้คนดูนะครับอย่างนี้นะ แล้วก็ วันเชงเม้งนะครับ ก็จะมีการจุดประทัดนะ เฉพาะนะครับ มันจะน่าจะเป็นเฉพาะ บางครอบครัวนะครับ แต่บางคนไม่จุดนะ บางคนน่าจะเป็นเผาแทนการจุดนะครับ อันนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจว่า มันจะช่วยลดมลพิษยังไงนะครับ แต่ที่รู้ๆคือ วันเนี้ยไอตอนที่ผมไปถ่ายอ่ะ คืออะไรรู้ไหมถ่ายได้แค่ที่เดียว เพราะว่าอีกที่หนึ่งก็คือญาติเยอะมากนะครับ ผมก็เลย ถ่ายที่หนึ่งที่ผมกับพ่อก็พี่นะครับไป ช่วยเก็บของนะครับ คือผมอ่ะจะเป็นฝ่ายเก็บนะครับ แล้วก็คนที่ไหว้ก็จะไปอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ที่ตรงนี้นะครับจะเป็นบ้านพุนะหาดใหญ่นะครับ ก็ ใครที่มี ญาตินะครับที่ได้ถูกฝังไว้ที่นี่นะ ก็คือจากมูลนิธิ ธงเซียเสียงตึงนะครับ ผมไม่แน่ใจ นะว่า พูดถูกหรือเปล่านะ ก็คือ มูลนิธิเนี่ยเมื่อเวลาคนตายใช่ไหมทุกคนสามารถเลือกที่จะฝังศพตรงไหนก็ได้นะครับผมแล้วก็คือเลือกที่จะฝังศพตรงไหนก็ได้นี่ผมหมายถึงว่า มันจะต้องเป็นสุสานของคนจีนเท่านั้นนะคือคนไทยก็สามารถมาฝังได้เหมือนกันนะครับ คืออันนี้ไม่ต้องบอกว่าคนจีนมาฝังอะไรนู่นนี่นั่น คือคนไทยก็มาฝังได้คือผมเห็นแต่ผมเห็นก็มีคนไทยบ้างนะครับที่มาใช้ตรงนี้นะครับ ก่อนจากกันไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม